ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มาดริดปลายแถวครับ วันนี้ครับเราจะนำทุกท่านมาพบกับ 7 นักเตะครับ ที่เคยอยู่เรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าเขาเคยอยู่ครับ มาเริ่มที่คนแรกครับ ก่อนย้ายมาเรอัลมาดริดนั้นถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของสเปนหนึ่งคนเลยครับ นั่นคือเซอร์จิโอ คานาเลสครับดาวรุ่งจากลาซิ่งซันตาแดครับย้ายมาสู่เรอัลมาดริดในช่วงปี 2010 ถึง 2012 นะครับ ก็ต้องบอกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่มาดริดกำลังสร้างกาลาติกอสยุคใหม่ครับ ปีนั้นก็จะมีกาก้าโรนัลโดเบนเซม่าอลอนโซครับอาจจะเป็นเพราะความคาดหวังครับทำให้เซร์คิโอ คานาเลสนั้นทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับจนสุดท้ายครับเจ้าตัวโดนปล่อยยืมไปที่บาเลนเซียครับปัจจุบันเจ้าตัวยังเล่นอยู่นะครับกับเรอัลเบติสครับในลาลิกาลีกสเปนนะครับก็เจ้าตัวติดทีมชาติมาแทบทุกชุดเลยครับตั้งแต่ U16 ยันชุดใหญ่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าเสียดายเหมือนกันครับเป็นนักเตะเท้าซ้ายที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับคนต่อไปครับมิดฟิลด์หน้าหล่อจากอาร์เจนตินาครับอย่างเฟอร์นันโดกาโก้ครับดาวรุ่งโบคาจูเนียร์รายนี้ครับย้ายมาเรอัลมาดริดในปี 2007 ครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ ทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งครับเล่นทั้งหมด 92 นัดนะครับยิงไป 1 ประตูครับ แต่ทว่าครับในยุคที่ เรอัลมาดริดนั้นเป็นกาลาติกอสยุคใหม่ครับทำให้เจ้าตัวนั้นเบียดตำแหน่งตัวจริงยากมากครับ มีโอกาสโดนปล่อยตัวไปที่โรม่าด้วยนะครับปล่อยยืมไปครับ จนสุดท้ายครับเจ้าตัวก็กลับไปอยู่กับโบคาจูเนียร์ครับก็ได้กลับมาเยือนเบอร์นาบิวเมื่อปี 2019 ครับใน ศึกโคปาลิเบร์ตาโดเรสนัดชิงกับริเวอร์เพลทนะครับปัจจุบันครับเจ้าตัวยังเล่นกับเวเลซาฟิลครับในอาร์เจนตินาครับ คนต่อไปครับก็เป็น นักเตะทีมชาติสเปนอีกหนึ่งคนครับอย่างชาบี้กาเซียครับเจ้าตัวเป็นนักเตะเยาวชนของเรอัลมาดริดด้วยนะครับก็เล่นทั้งเรอัลมาดริดบีครับแล้วก็เรอัลมาดริดชุดใหญ่ครับ รอบแรกก็เล่นตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2007 ครับ 3 นัดนะครับจนไปอยู่กับโอซาซูน่าครับในช่วง 2007-2008 แล้วก็กลับมาอยู่เรอัลมาดริดในช่วง 2008-2009 ครับก็ลงเล่นทั้งหมด 15 เกมนะครับจนสุดท้ายเจ้าตัวครับได้มีชื่อเสียงกับเบนฟิก้านะครับแล้วก็ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังเล่นอยู่ที่บาวิสต้าในลีกโปรตุเกสนะครับคนต่อมาครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ครับผ่านการค้าแข้งมากมายครับคนนั้นก็คือลัสนาเดียล่าครับย้ายจากพอร์ตสมัธมาเรอัลมาดริดในปี 2009 นะครับเจ้าตัวก็อยู่จนถึงปี 2012 นะครับ เล่นทั้งหมด 87 เกมครับยิงไป1ประตูครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็ย้ายไปอันชิมาคัสคาร่านะครับแล้วก็ไปปิดฉากการค้าแข้งที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ก็เป็นหนึ่งกองกลางที่ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ สำหรับลัสนาเดียล่าครับเคยใส่เบอร์ 10ให้กับเรอัลมาดริดด้วยนะครับคนต่อมาครับ ก็เป็นกองหลังคู่บุญของโชเซ่มูรินโญ่เลยนะครับ ก็คือริคาโด คาร์วัลโญ่ครับ เจ้าตัวย้ายจากเชลซีมาอยู่เรอัลมาดริดในปี 2010 ครับ ก็มาในยุคที่มูรินโญ่เป็นโค้ชนะครับ ก็เจ้าตัวเล่นอยู่กับมาดริด 50 เกมครับ ยิงไป 3 ประตูนะครับ จนปี 2013 ครับ เจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่โมนาโกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่คว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดด้วยนะครับ ทั้งแชมป์ลีกและก็โคปาเดเร ต่อมาครับเป็น 2 นักเตะจากตุรกีครับอย่างฮามิดอัลตินท็อปนะครับ เจ้าตัวครับย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกครับมาสู่เรอัลมาดริดในปี 2011 นะครับ แต่ว่าครับก็ มาก็ได้ไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเรอัลมาดริดได้ครับ เนื่องจากกองกลางชุดนั้นครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวี อลองโซ ซามิเคดิรา เมซุต โอซิลรวมถึงอังเคิลดิมาเรียครับทำให้เจ้าตัวครับในปีต่อไปครับย้ายไปอยู่กาลาตาสลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่คุณภาพยอดเยี่ยมครับ เจ้าตัวเล่นให้กับเรอัลมาดริด 5 นัดนะครับ แล้วก็ยิงไป 1 ประตูด้วยนะครับสำหรับนักเตะตุรกีคนต่อไปอย่างนูริซาฮินครับ ดาวเตะคนนี้ครับโด่งดังจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำให้เรอัลมาดริดครับไปดึงตัวเขามาครับในปี 2011 นะครับ แต่ว่าครับเจ้าตัวครับ ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ครับลงเล่นให้กับมาดริดไปเพียง 4 เกมเท่านั้นครับแล้วก็โดนลิเวอร์พูลครับยืมตัวไปครับสุดท้ายแล้วก็ได้กลับไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับล่าสุดเจ้าตัวครับก็ยังเล่นอยู่ในลีกตุรกีอย่างอาตยาสปอร์นะครับทั้งหมดนี้คือ 7 นักเตะครับที่เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับแฟนๆท่านใดครับยังจำนักเตะเหล่านี้ได้บ้างครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันใต้คลิปได้ครับหรือว่าใครยังจำนักเตะคนอื่นๆของเรอัลมาดริดที่เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดได้นะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามาดริดปลายแถวด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ